สมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย เตรียมจัดการแข่งขันปรีซีเกมส์ปันจักสีลัตครั้งที่ สามสิบสาม หรือ South East Asia Pencak Silat Championship สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ การแถลงข่าวจัดขึ้นที่โรงแรมหันษาเจบี อำเภอหาดใหญ่ โดยมีผู้แทนจากหลายภาคส่วนเข้าร่วม นำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายกสมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย และผู้แทนองค์กรท้องถิ่น พร้อมการแสดงชุด ปันจักสีลัตมรดกวัฒนธรรมกีฬาแห่งอาเซียน สะท้อนความงดงามของศิลปะการต่อสู้ และวัฒนธรรมร่วมของภูมิภาค การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมนักกีฬาก่อนศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจังหวัดสงขลาได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ณ สนามกีฬาจิรนคร เทศบาลนครหาดใหญ่ มี เก้า ประเทศเข้าร่วม อาทิ สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย และไทย นอกจากจะเป็นเวทีสร้างความร่วมมือด้านกีฬาระหว่างชาติอาเซียนแล้ว ยังช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา ในฐานะสงขลาสปอร์ตซิตี้ กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจที่เกี่ยวข้อง สมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยย้ำความพร้อม ทั้งด้านการจัดการแข่งขัน และการฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ตั้งเป้าคว้าชัยเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศบนเวทีซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้
ที่สมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็เทศบาลนครหาดใหญ่ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน พรีซีเกมนะครับ เป็นการนำนักกีฬาทีมชาติที่จะร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ มาพบมาเจอกันก่อนใน เก้า ประเทศ เก้า ประเทศด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นการแข่งขันทั้งหมด สิบสาม เหรียญทองนะครับ ในการต่อสู้ สิบ อ่า สิบ สิบเอ็ด รุ่นนะครับ แล้วก็ชายหญิงนะครับ แล้วก็ประเภทไล่ลำอีก สอง เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่แสดงถึงความพร้อมของ สงขลาในในฐานะที่เป็นจังหวัดเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ ซึ่งจากบรรยากาศโดยทั่วไปในความเตรียมพร้อมสำหรับ พี ซี เกมคราวนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเทศบาลนครหาดใหญ่ขอบคุณทางจังหวัดสงขลาด้วยนะครับว่าเราได้จังหวะเหมาะตรงที่สงขลาได้รับรางวัล MICE City นะครับ แล้วก็เป็น Sport City ด้วยนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ให้ต่างประเทศได้แลเห็นถึงบรรยากาศของความเหมาะสมกับการที่เราได้รับรางวัลด้วยนะครับสำหรับในส่วนของนักกีฬาที่เรา มา แข่งขันกันคราวนี้นะครับก็ทั้งหมดก็เป็นทีมชาตินะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาที่เราเก็บตัวส่วนหนึ่งก็เก็บตัวอยู่ที่ผู้ค้างคาวนะครับของจังหวัดสงขลาเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกอย่างเนี่ยเราก็คงจะต้องอาศัยแรงเชียร์เลยก็ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปนะครับว่าเราจะมีการแข่งขัน พี ซี เกมกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็อยากอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราได้มารับชมกันนะครับ ชิมลางหรือมาประลองกันนะครับเพราะว่าทางแต่ละประเทศในเก้าประเทศอีกแปดประเทศที่เหลือเนี่ยเขาก็ส่งนักกีฬาทีมชาติของเขามานะครับมันก็เป็นการสร้างประสบการณ์ด้วยนะครับและขณะเดียวกันก็จะมีโอกาสในการที่จะปรับปรุง ใช้คำว่าชิมลางนี่จะได้รู้เขารู้เรามากขึ้นนะครับแต่แน่นอนครับเราเองเนี่ย ปีนี้เนี่ยเราหวังว่าเราจะได้คว้าเหรียญทองไม่น้อยกว่าสามเหรียญนะครับในฐานะเราเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือนักกีฬาของเราเนี่ยก็มีการ มีความพร้อมอย่างดีนะครับ